ญาติเราก็รอเสร็จเอาก็ไม่ได้อีก
ใช่แต่คือออกไปจากเราแล้วไงเขาไม่ได้แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วถูกปะล่ะ
ไม่แล้วตอนเขาผัดวันประกันพรุ่งอ่ะเขาอ้างว่าไงบอกเดี๋ยวเงินออกเงินออกอ่ะแล้วทำไมเราเชื่อขอตรงนี้หน่อย
เดี๋ยวมีคนโอนมาให้ค่าหนัง
อ๋อจะได้ไปเล่นละครเล่นหนัง
ก็ ผู้กำกับดังก็ติดเงินเขาไว้ไม่ยอมจ่ายเงินเขาโกงเขา
อ๋อ
พูดมาอย่างนี้หมดเลยครับ
คืออย่างนี้พอสิตางคุยกับผมนะอันนี้ผมถามหลวงพี่หลวงพี่รู้จักเขาเยอะมากเลยเนี่ย ที่เขาบอกว่าทุกคนหลอกเขาหมดอ่ะหลวงพี่ว่ายังไง
ใช่ เขานั่นแหละหลอกทุกคน
อ้าว
อันนี้เราไม่ได้ใส่ร้ายเขาแต่อยากให้เป็นอุทาหรณ์อยากให้เขาเลิกถูกไหมอย่างเงี้ย
คือตอนนี้ผมเห็นนะคนก็เริ่มอยากจะบริจาคให้กับเขาเพราะว่าสงสารอ่ะอันนี้เราพูดแบบเป็นกลางพูดแบบหลวงพี่อยากจะบอกอะไรกับสังคมไหมตอนนี้เพราะหลวงพี่เองเจอมาเยอะมีหลักฐานหมดว่าห้องที่ให้อยู่ก็เกิดปัญหาพระวัดสองก็ต้องเสียสตุ้งสตังค์ถูกไหมแล้วก็นะเด็กไอดอลพี่ผู้หญิงอ่ะ
คือ ครับ ครับ
อืม
ครับ
พี่ผู้หญิง
ก็อยากจะ
อาแตก
แล้วก็มีลุงโทนี่อีกแล้วก็มีเนี่ยญาติเราอีกที่ต้องไปขับรถเนี่ยเราไม่ได้สตังค์ได้มาแค่500หลวงพี่อยากจะบอกไหมถ้าคนกำลังอยากจะโอนให้เขาตอนนี้พูดจริงก็คนสงสารเขานะอยากจะให้เปิดบัญชีเลย
ใช่ ครับ อยากจะบอกว่าไม่ต้องโอนให้เขาหรอกตอนเนี้ยโอนเขาเหมือนส่งเสริมเขาไปหาพลังใบมากกว่าณตอนนี้ เพราะว่าเขาไปหมกมุ่นเรื่องนี้มาก
มันหมกมุ่นขนาดไหนไอ้พลังใบเนี่ยเราก็ไม่เคยใช้อะเนาะเราก็ไม่รู้หรอก
ก็ ขนาดมาถึงวัดไม่มียังหาตามเพจตามอะไรไปซื้อได้อะครับ
โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะแล้วเขาหาเงินจากไหนอะก็ในเมื่อตัวเขาไม่มีอะ แล้วหาเงินจากไหน
เขาบอกว่าเดี๋ยวมีคนโอนมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็โอนมาจริงๆเงี้ยเหรอ
แต่ ครับแต่ทุกครั้งที่ซื้ออะจะเป็นบัญชีลูกชายนะ
เอาบัญชีลูกชายซื้อ
ใช่ครับเขาบอกว่า
ไม่แต่เงินมันมายังไงอะหลวงพี่มันมายังไง
เขาบอกเดี๋ยวมีโอนคนโอนมาให้เขาจะพูดแต่อย่างเงี้ย
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเหมือนกับเรามาหาเราหรือเปล่าบอกว่าเดี๋ยวจะมีกระถงกระถินไม่รู้อันนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
แต่มันจะมีวิธีที่ทำให้เขาเนี่ยมีเงินเข้ามาเรื่อยๆใช้กับพลังใบ
ใช่ครับ
แล้วสิ่งที่เขากำลังบอกว่าทุกคนกำลังหลอกเขาหลวงพี่เป็นคนที่อยู่และญาติกำลังเจอปัญหานี้กำลังบอกว่าเขาต่างหากที่เป็นคนพูดไม่จริง
ถูกต้องครับอันนี้แล้วลูกชายเขาอะโทรมาเล่าให้เราฟังทุกเรื่อง
อ่ะบางเรื่องขออนุญาตหลวงพี่อย่าเพิ่งออกอากาศขออนุญาต
ครับครับไม่ครับไม่พูดไม่พูดไม่พูด
ผมทราบที่หลวงพี่เล่าให้นักข่าวฟังแล้วอันนี้
อ่า
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เอาเป็นว่าถ้าสมมติมันผิดหรือไม่ผิดเดี๋ยวให้กฎหมายจัดการเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
คนดูไม่ต้องถามนะอันนี้บางอย่างเล่าไม่ได้จริงๆแต่หลวงพี่เล่ามาให้นักข่าวผมฟังแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายลูกชายก็อยู่เขาไม่ได้ซึ่งไม่ใช่ลูกจริงอ่ะถูกไหมเป็นเด็กผู้ชายคนนึงอ่ะถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ
สุดท้ายก็อยู่ไม่ได้
ใช่ครับ แต่เราก็สงสารน้องผู้ชายคนนี้นะเพราะว่าโทรมาเล่าแต่ละอย่างแบบ
ผมรู้แล้ว
คือไม่อยากอยู่อ่ะเขาไม่อยากอยู่ด้วยอ่ะ แต่เขาอยากเป็นดารา
อืม เขาอยากเป็นดารา
ใช่แล้วความเป็นดาราของเขาก็จะเอามาหลอกล่อคนอื่นไงอย่าว่าแต่น้องคนนั้นเลยพระก็โดนหลายรอบแล้วหาคนขับรถต้องหาคนขับรถหล่อ
เดี๋ยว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  อะไรวะเนี่ย มันไม่จบอีกเหรอมันมีหาพระขับรถต้องหล่อๆหลวงพี่พูดจริงหรือเปล่าสิตางขอเลือกพระหล่อๆขับรถเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่าให้พระหาคนขับรถให้
เออแต่ขอหล่อๆ
ขอหล่อ
เอาแล้วหลวงพี่ไม่ถามเหรอจะเอาไปทำอะไรวะหล่อ
ๆหลวงพี่บอกว่าเอาความจริงนะหลวงพี่ว่าแม่ต้องดูสภาพตัวเองด้วยคนขับรถหล่อๆไหนมันจะมาขับให้แม่
ๆหลวงพี่อันนี้ไม่มุสาโอ๊ยตายละหลวงพี่ก็ตรงเกินอันนี้ไม่มุสาเลยอันนี้ตรงๆเลย
เพราะ ปกติ ไม่ ปกติพระจะพูดกับเขาอย่างนี้อยู่แล้วว่าบางทีเราต้องดูตัวเราเองด้วย
หลวงพี่ก็บอกคือไม่รู้หลวงพี่ก็อะไรแค่มึงไม่น่าหาคนขับรถแล้วถ้าจะเอาหล่อๆถูกไหม
เขาบอกเลยว่าขอพูด แบบ ปิดคำบางคำนะ
เอออย่าปิวนะเอามาต้องถนอมหน่อยนะอย่าปิว
ใช่ เราพูดคำทะลึ่งเลยไม่พูดไง
เออเออ
เอาแบบเดือนละ30,000ก็ได้แต่แม่ต้องจุดๆด้วยต้องจุดๆกับแม่ด้วย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย แต่หลวงพี่บอกเขาไม่มีเงินถูกไหม
ใช่ครับ
โอ้ยตายตายตายนี่มันอะไรวะเนี่ย
ก็ดูล่าสุดเห็นไหมที่บอกว่า จ้างกาดคนละ30,000 30,000อ่ะ
เออยังไงอีกไม่ได้ตามเรื่องนี้ทำไมกันหลวงพี่
หลวงพี่ไปบ้านเขาหลวงพี่ยังไม่เคยเจอใครเป็นกาดเลย
เขาประกาศเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่ที่บอกว่ากาดจ้างกาดมาดูแลหมาจ้างแม่บ้านมาดูแล
อ๋อก็เหมือนกับ
ก็หลวงพี่เป็นคนไปทำความสะอาดบ้านเขาอะ
ก็
300 30,000ตรงไหน
หลวงพี่ทำความสะอาดอะไรบ้านเขาอีกอะ
ก็ที่ เห็นไหมที่เขาบอกว่าเขาต้องจ้างกาดมาดูแลหมาเขาต้องจ้างแม่บ้านมาดูแลบ้านอะ
ครับครับทำไม
หลวงพี่นี่แหละเป็นคนทำความสะอาดบ้านเขาได้รอบละ500
เดี๋ยว หลวงพี่ก่อนบวชเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อที่บอกว่าจะจ้าง30,000 40,000หลวงพี่บอกเวลากูอยู่มึงให้กู500
ใช่บางที300
เออหลวงพี่ไม่ได้เมาพลังใบนะเนี่ยหัวเราะเนี่ยไม่ได้เมาพลังใบนะ <laughs> ไม่ได้เมาพลังใบนะเออ
ว่าไม่ใช่ เอาเนี้ยที่เราพูดความจริงเพราะว่าไม่อยากให้เขาไปโกหกคนอื่นอีกถูกไหม
ถึงก่อนนะหลวงพี่รู้พฤติกรรมเขาเยอะมากเลยอะจากที่
โยมลองคิดดูเด็กกาด2คน แม่บ้าน1คนคนละ30,000เดือนละ90,000เขาต้องหาเงินให้ได้เท่าไหร่
เออ หลวงพี่แล้วตอนอยู่กับเขาตั้งแต่ยังไม่บวชกับจนกระทั่งบวชเขามีงานจริงไหมหลวงพี่
ก็ไปก็เห็นเขาบอกว่ามีแต่ไปทีไรก็เจอเขาอยู่บ้านตลอดอ่ะ
ก็คือไม่มีถูกไหม
ใช่ครับแล้วก็ให้หลวงพี่หาเด็กให้เรื่อยๆเด็กผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้เอาเต้นเก่งๆแม่
เอามาทำอะไรเอามาทำอะไร
จะไปสร้างหนัง
อะไรนะอะไรฟังไม่ชัด
แม่จะไปสร้างหนัง
ให้หลวงพี่หาหนุ่มๆ
เด็กไม่ให้เด็กเด็กเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยไปเต้นไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจะสร้างหนัง
ใช่
แล้วหลวงพี่หาไหม
หา
อ่ะหาอีก
หาอีก
เดี๋ยวก่อนอันนี้คือก่อนบวชหรือหลังบวช
ก่อนบวชจ้ะ
หลวงพี่ก็หาอีกอ่ะแล้วยังหลวงพี่แล้วเอางี้แหมเราพูดได้มั้งพวกเด็กๆกันเนาะเอางี้แต่มันไม่ได้มีอะไรเอาหาน้องชายหาน้องหญิงผมใช้คำนี้นะหาน้องชายหาน้องหญิงแล้วหาได้เยอะไหมน้องชายน้องหญิง
หาอีก จ้ะ จ้ะส่งรูปไปเขาเอาคนนี้เอาคนนี้แล้วก็ไปเต้นอยู่กับเขา
อ้าว
แล้วก็เงียบแล้วก็เงียบเรื่องหนังก็ไม่พูดถึงอีก
แล้วเด็กที่ไปเหมือนกับไปร่วมงานกับเขาได้เงินป่ะ
ไม่ได้จ้ะ
อ้าว แล้วไปเต้นอะไรหลวงพี่
ไปเต้นให้เขาดู
แค่นั้นเลย
แล้วเขาก็ยืนถ่ายคลิปอย่างนี้ลูกอย่างนี้ลูก
ทำคอนเทนต์เงี้ยเหรอ
น่าจะทำเอาไปทำคอนเทนต์เด็กเต้น
โอ้ยตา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 ย
และเด็กก็ไม่ได้ตังค์กลับมากัน
หลวงพี่ห่วงวัดมุจลินไหมเนี่ยทุกวันเนี้ย
อะไรนะครับ
ห่วงวัดมุจลินไหมตอนนี้
ก็นั่นแหละ ข่าวโจมไปขนาดนี้ก็คงจะอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่แต่หลวงพ่อวัดมุจลินเนี่ยท่านก็ให้ไปอยู่กระต๊อบด้านหลังเลยนะท่านอุตส่าห์ตีเพิงให้เรียบร้อยเลยหลวงพี่กลัวว่าวัดจะเจอปัญหาอีกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่า เขาเจอกันมาหลายวัดแล้วอีกวัดหนึ่งจะรอดไหมล่ะ
เออ
ถูกไหมแต่โยมที่เขาฟังโยมที่เขาดูรายการเขาก็ต้องเป็นห่วงวัดถูกต้องไหม
เออถูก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 
เขาต้องอยากให้อยู่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าแม่ไปรักษาแม่กลับมาแม่อาจจะอยู่ที่ไหนก็ได้แต่ถ้าแม่ไม่ยอมไปรักษาแม่ก็อยู่ไหนไม่ได้
อืม ตายแล้วแล้วทำไงเนี่ยแล้วเขาก็บอกเขาจะไม่ไปไหนด้วยดิตอนเนี้ย
ก็นั่นแหละจะเห็นประดับโพสเฟซจะไปภูเก็ตจะไปเรื่อยเปื่อยแล้ว
อืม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 
นี่แหละเขาต้องรักษาอย่างเดียวนะตอนเนี้ย
เอาแต่เขาจะขึ้นบริจาคอะหลวงพี่เขาจะขึ้นรับบริจาคอะเพื่อเอาไปดูแลตัวเองอะทำไงอะ
ก็นั่นแหละเห็นบอกจะหาเงิน ไปรักษาหมาอีกแล้ว
เออหมา
ในเมื่อหมาก็มีคนหมามีคนรับไปแล้วไม่น่าเสียตังค์แล้วถูกไหมนะตอนเนี้ย
รับเอาไปแล้ว อ่ะ ถูกถูกถูก
อันนี้เห็น คอมเมนต์แม่จะต้องไปทำงานหาเงิน ค่าหมอมันไปเกี่ยวอะไรอันนี้คือข้ออ้างของเขาแล้วความรู้สึกเราโดยตรงเลยนะ
อืม
ว่าหมา
พูดง่ายๆคือหลวงพี่กำลังบอกว่าไม่ต้องบริจาคถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่า
ถ้าดูอยู่ไม่ปักปำสีตางเท่านั้นแต่กำลังเรื่องที่กำลังเล่าคือเรื่องที่พระโยมมีตัวตนจริงเจอทุกสิ่งทุกอย่างมาหมดแล้วมีหลักฐานหมด
หมา ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วทำได้อย่างเดียวก็คือวันนี้ก็คือถ้าสมมติชอบพลังใบมากต้องไปดูแลตัวเองก่อนเรื่องพลังใบ
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
ไม่งั้นแก้ปัญหาไม่ได้ไอ้เรื่องที่บอกมีงาน1
ใช่ ใช่
2 3 4กำลังบอกสังคมว่าฉันอยู่กับคุณมามันไม่มีจริง
ไม่มีครับไม่เห็นเขาไปไหนเลยครับ
อืม แล้วเดาไหมว่าวัดมุจลินต่อไปจะเจออะไรเนี่ย
ก็จะต้องเจอเหมือนหลายๆวัดนั่นนะครับ
คือถ้าเกิดสมมตินะโทษนะผมไม่รู้เวลาเตือนเขาเขาฟังไหมเวลาเขาอยู่กับหลวงพี่กับวัดที่สองอ่ะวัดพระเพื่อนอ่ะเวลาเตือนเขาโวยวายไหม
เขาไม่โวยวายครับแต่เขาจะ โอเคโอเคแม่ไม่ดีเอง
อืม แล้วก็กลับมาทำใหม่
เขาจะพูดครับ
โอ้ยตายแล้ว
แล้วก็จะพูดกับเขาว่าแม่ถ้าแม่มีหมามาอย่างเงี้ยมาอยู่วัดไม่ได้เพราะว่ากุฏิมันเป็นกุฏิพระไม่ใช่กุฏิหมา
อืม
แต่ตอนนี้หมาไม่อยู่แล้วนี่
ไม่อยู่แล้วครับเพราะว่ารับไปแล้ว
ใช่ครับ
ไปดูแล
แต่ถึงต้อง
ท่านปลัดเอาไปแล้ว
ครับ
ท่านปลัดก็สงสารเอาไปเรียบร้อยแล้วเอาหมาไปเรียบร้อยเออนี่เขาอยู่ตัวคนเดียวไม่รู้จะยังไงเออแล้วเขาอยู่ตัวคนเดียวเขาเคยอยู่คนเดียวไหมหลวงพี่
แต่ ไม่ครับเพราะคือที่รู้จักมาเขาจะต้องมีหมาหรือมีลูกเขาอยู่ด้วยตลอด
อ๋อเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าเราไปลพบุรีด้วยกันไปนู่นนี่นั่นด้วยกันคือจะเป็นอย่างนี้ตลอด
อืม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 
คือเขาจะมีคนอยู่ด้วยตลอดเพราะว่าเขาเหมือนกับง่ายๆคือต้องมีคนดูแลเขาอะ
แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วไงเหลือแต่ตัวเขาแล้วกับวัดถูกไหม
นั่นแหละครับอีกหน่อยนึงก็ต้องให้หมอไปดูแล
เออ
ถึงจะดีกับตัวเขาถูกไหมเพราะถ้าเขาหายมาเขาอยู่กับใครก็ได้แต่ถ้าตอนเนี้ยเขาพูดเองหัวเราะเองร้องไห้เองถามว่า
อ่ะอ่ะ เออ
อโยมาวัดเนี่ยเอ้ยอย่างคนนี้ก็เป็นอย่างนี้ใครจะอยากให้พ่อแม่มาถูกไหม
อ๋อ อันนี้เราก็ไม่ได้ไปว่าเขาเนาะแต่กำลังบอกว่าวัดเองเขาก็คงต้องรู้สึกว่าสักวันหนึ่งคนรู้สึกไม่ปลอดภัยถูกไหม
ใช่ใช่ ถูกครับ
เพราะพลังใบเนี่ยมันเยอะเกินไปแล้วตอนเนี้ย
ใช่เขาก็กลัว
แล้วก็เรื่องที่เปิดรับบริจาคเรื่องเงินเรื่องทองแม่แต่ก่อนนะถ้าบอกว่าเป็นเพราะพลังใบแต่ทำไมยังคิดเรื่องบริจาคได้แม่อันนี้มันก็แปลก
<laughs> แล้วแต่ก็เอะใจว่าใครเป็นคนตัดต่อคลิปให้เขาเพราะเขาไม่ทำไม่เป็นเลยเรื่องพวกนี้
ๆคลิปอะไร
เวลาลงโพสต์หรือเปล่า
ที่แต่ละคลิปแต่ละคลิปที่ลงแล้วก็แปะ เลขบัญชีขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาทำไม่เป็นครับอย่างนี้ไม่เป็นแน่
เอาเหรอ
แต่เขาต้องมีใครทำให้เขาเพราะเขาทำไม่เป็น
อ๋อเรื่องที่เวลาเกี่ยวกับเงินใช่ไหมต้องโพสต์นู่นโพสต์นี่
ใช่แล้วก็เรื่องเอาเลขบัญชีแขวนไว้ด้วยอะไรเงี้ยว่าขอบคุณคนนี้คนนี้เขาทำไม่เป็นครับเรื่องนี้ทำไม่เป็นแน่นอน
อ๋อเหรอ ทำไมเขาเปิดมือถือเข้าแอปไม่เป็นเหรอหลวงพี่
ไม่ใช่หมายถึงว่าคือเห็นเขาโพสต์ไหมว่าเอารูปเลขบัญชีแปะไว้กับรูปคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยว่าขอบคุณนะอย่างหมวยโซฮอตอย่างเงี้ยหมวยโซฮอตช่วยแม่มา1,000
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
บาทอะไรอย่างเงี้ย อ่าเขาจะแปะอย่างนั้นเลยคือจริงๆเขาทำไม่เป็นหรอก
อ๋อไอ้แปะสลิป
ใช่แปะคู่กับรูปอะแปะคู่กับรูปไม่เป็นแต่ถ้าแบบแชร์หรือว่าโพสต์อะไรเงี้ยเขาโพสต์ได้แต่มันเป็นรูปแปะอยู่กับรูปรูปสลิปแปะอยู่กับคนอย่างเงี้ยเขาทำไม่เป็นแน่
เขาแปะไม่เป็น เฮ้ยแล้วใครทำให้เขาวะ
ก็นั่นแหละ
ใครอยู่เบื้องหลังเหรอเอาใครหรือใครกำลังทำเบื้องหลังให้เขาต้องใช้คำนี้
เหมือน
นั่นแหละเขาไม่ทำไม่เป็นแน่นอนแล้วก็
แกก็จะแปะ
อืม
ตัดต่อคลิปเขาทำเองไม่เป็นแน่นอน
แน่ใจเหรอหลวงพี่ว่าเขาทำเองไม่เป็น
ก็จะมีพวก
ก็คุยกับลูกชายเขาล่าสุดเมื่อ2 วันที่แล้ว
อะไรตัวหนังสืออย่างเงี้ย
อืมเออจริงอ่ะ
แบบเนี้ยครับ
เขาจะบอกเลยว่าเขาทำไม่เป็นเขาทำไม่เป็นหรอกก็ยังสงสัยเหมือนกันว่าใครทำ
อืมเขาไม่บอกเอฟ
ผมต้องมีคนอยู่เบื้องหลังถ้าอย่างนั้นถูกไหม
เอออันนี้ก็ไม่รู้
พวกเรา
อืม
เพราะเราไม่ได้ปักปำใครแต่คือความรู้สึกเราอะเขาทำไม่เป็นถ้าเขาทำไม่เป็นแล้วใครจะทำให้เขา
อ่าอ่า เออ อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
มันต้องคิด
คือตอนนี้ในฐานะหลวงพี่รู้จักเขานะสิ่งที่หลวงพี่อยากจะบอกกับเขาเลยตอนนี้เอาแน่นอนชี้แจงแทนญาติแล้วว่าญาติไม่ได้ไปเอาของเขามาถูกไหม
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้ววัดอื่นได้รับผลกระทบยังไงก็เพื่อเป็นความเป็นธรรมกับวัดอื่นด้วยสิ่งที่อยากจะบอกกับเขาตอนนี้คือยังไงต้องหยุด
ใช่ครับ ต้องหยุดพฤติกรรมแบบนี้แล้วก็ให้ไปรักษาตัวครับแล้วถ้าตัวเองคือโอเคกลับมาก็มีคนอาจจะต้อนรับเขาอยู่นะครับ
อืม
เพราะคนมันหลงผิดกันได้ถูกไหม
หลวง ถูกหลวงพี่ถ้าเขาสมมติว่าเขาไปดูแลตัวเองนะจากพลังใบเสร็จแล้วเขาจะขอไปอยู่วัดด้วยอ่ะให้ไหมล่ะรอบสอง
คือ จะบอกว่า
ตอบก่อนให้ไหมให้ไหม
เอาตรงๆเลย ให้เพราะว่าตอนนี้หลวงพี่ไปเป็นรักษาการอีกวัดหนึ่งแล้ว
<laughs> หลวงพี่ แม่ตอบแต่อย่าง เราหลวงพี่บอกพร้อมให้อยู่แต่อาตมาอยู่อีกวัดหนึ่งแล้ว
อาตมาไม่อยู่ด้วย
ให้อยู่ด้วยเพราะว่าไม่ใช่คือเราก็
อะไรนั่นหลวงพี่
เอง ถามว่าตอนเขามีเงินเขาโอเคเขาสปอร์ตเลยนะ
เออ
เพราะว่าหลวงพี่ไปไหนมาไหนกับเขาอะเรารู้ถูกไหมจ๊ะแม่กินนี่นะแม่นี่นะคือเขาไม่เคยแบบไม่เอาไม่เอาเปลืองตังค์ไม่ใช่อย่างนั้นเลย
อ๋อ
เขาเป็นคนหน้าใหญ่จริงๆเขาเป็นอย่างนั้นจริง
เออ ข้อดีก็มีถูกไหมของสิตาง
ใช่ใช่ครับ
อ่ะแต่ถ้าสมมติเขาขอไปอยู่ด้วยเขาดูแลเรื่องพลังใบแต่ไปอยู่กับหลวงพี่อ่ะได้ไหม
ได้ครับแต่ถ้าไม่ต้องไม่มีเรื่องนี้แล้วนะคือหายแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
เราก็ยอมรับว่าเรานับถือเขาเหมือนแม่คนนึงถูกไหมคือเราสนิทกันอะง่ายๆแต่พอมาเป็นช่วงอย่างเงี้ยใครจะอยากสนิทด้วยล่ะ
อ่า อืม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  แต่ทุกวันนี้ก็ยังหวังดีกับเขาอยู่ถึงได้ออกมาบอกถูกไหม
ใช่ ใช่
แล้วก็หวังดีกับคนอื่นด้วยว่าตอนนี้อย่าเพิ่งโอนอย่าเพิ่งโอน
ใช่ ใช่ให้เขาไปรักษาตัวเองก่อนเพราะว่าอย่างน้อยหมาไม่ต้องตกใจมีคนรับผิดชอบให้แน่ๆถ้าเขาเอาหมาไปขนาดนั้นเขาไม่ให้เราเสียตังค์แน่
โอเคได้หลวงพี่ต้องจำวัดและจะเที่ยงคืนแล้วขอบคุณมากนะหลวงพี่เพราะว่าวันนี้ให้หลวงพี่อธิบายด้วยว่าเป็นคนสนิทกับเขาที่สุด
จ้า จ้า
กราบนมัสการลานะหลวงพี่นะ
จ้าจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ
จ้าสาธุจ้าจ้า จ้า
ก็วันนี้อย่างที่บอกจริงมี